Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับ ลอง เอา นอนหลับแล้วเหรอ
นอนจริงๆเลยนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยตื่นแล้ว สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Korn and Grace Family นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Khonkaen Exoticpets นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้มีสัตว์อะไรกันบ้าง
ว้าวใหญ่มากเลยครับ แล้วก็นกยูง75 บาทครับ
เปิดมาก็เจอเต่า
ไหนเต่า
เขาปรับ
ว้าวเต่านะครับ เป็ดกับกับ เอามาแค่มาแล้วเฮ้ย
นั่นไงบิ๊กแบร์
ชื่ออะไรชื่อบิ๊กแบร์อุ้ยนกยูงสวยจังเลยอะกอนนกยูง
เผื่อหางให้ดูอยู่เนี่ย
โอ้โหสวยมากเลย โอ้โหหางสวยมากเลยนะครับ
บิ๊กแบร์
หางนกยูง เจ้าบิ๊กแบร์เฮียเกสฮัลโหลเฮียกัน เฮียบิ๊กแบร์นะบิ๊กแบร์ สัตว์เยอะมากเลยนะคะวันนี้เราพาเด็กๆมาดูสัตว์ค่ะแต่น้องกรณ์น้องเกสจะชอบอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เลื่อน เกสเข้ามาไหม
โอ้ยล่ะ
ว้าว นกเต็มเลยครับ <laughs> ว้าวเท่เลยครับ ไหนจิ๊บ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 ไหนหมาม้ายังไม่เห็น ไม่มันไม่กัดลูก เจ้าของโยก เกสออกไปแล้วเหรอเลื่อนเลื่อน สวัสดี เกส
คาปิบาร่า
<laughs> อย่าการสวัสดีเขาหน่อย เอาหมูแค่หรือหมูป่า อย่าก่อนมาทำอะไร <laughs> เหมือนเป๊ปเลยอ่ะ
อันนี้กรงอะไรครับ โอ้ยอะไรอ่ะลูกจิงโจ้ อะไรนะ ครับโอ้เฮียเกสชอบอะไรที่สุดในนี้ครับ ชอบประเภทไหนที่สุดครับ
ไม่
อ้าวยังไม่ชอบ นี่แรคคูน อุ้ย นอนหลับ โอ้กิ้งก่ายักษ์ จำศีลอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮียเกสตัวเท่าเฮียเกสเลยเนี่ย โอเค ไปครับ น้องอาบน้ำเล่นน้ำปอมแปม น่ารักเชียว น่ารักไหมครับเฮียกร เป็ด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 เดินกับเป็ด แล้วเป็ดมีหงอน สีสวย เอาไม่สนเฮียกรเลย เดินไปแล้ว อยากเลี้ยงสัตว์ตัวไหนมากที่สุดครับถ้าเป็นไปได้
ไม่นก
อะไรนะครับ นกเหรอครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ